ไปรับฟังกันต่อค่ะกับหลักธรรมของศาสนาคริสต์โดยบาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุลเรื่องของมหาบุญญาลาภนะคะมาให้ท่านได้รับฟังกันต่อจากตอนที่แล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก เรามาต่อเนื่องในประเด็นผู้มีใจบริสุทธิ์ย่อมเป็นสุข สัปดาห์ที่แล้วเราจบลงที่บ่อเกิดที่จะทำให้เรา สามารถปฏิบัติตามกฎแห่งความรักต่อสรรพสิ่งและต่อเพื่อนมนุษย์ได้ บ่อเกิดนี้มาจากไหน การมีบ่อเกิดที่บริสุทธิ์ในตัวเรานั้น ไม่ได้มาจากธรรมชาติของเราเอง อ้างอิงจากพระคัมภีร์ที่กล่าวไว้ว่าความคิดชั่วร้าย การประพฤติผิดทางเพศ การลักขโมย การฆ่าคน การมีชู้ ความโลภ การทำร้าย การฉ้อโกง การสัมสอน ความอิจฉา การใส่ร้าย ความหยิ่งยโส ความโง่เขลา สิ่งชั่วร้ายทั้งหมดเหล่านี้ ออกมาจากภายในก็คือจากใจของมนุษย์ที่บัญชาการบงการ แสดงว่าบ่อเกิดของสิ่งเหล่านี้ที่ไม่บริสุทธิ์ หากปล่อยให้ออกมาตามธรรมชาติของมันเอง ก็คงแย่ ก็คงมีแต่ความเลวร้าย และเราจะทำอย่างไร ให้บ่อเกิดนี้บริสุทธิ์ได้เรา ความจริงอย่างหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือ ด้วยกำลังของเรามนุษย์เพียงอย่างเดียวเนี่ย เราทำไม่สำเร็จแน่ บ่อเกิดอันบริสุทธิ์แห่งชีวิตของเรานั้น ต้องมาจากพระเจ้า หรือธรรมะ ด้วยเหตุนี้ในพระคัมภีร์เราจึงได้ยินคำเชื้อเชิญของพระเจ้าที่ตรัสว่า ลูกเอ๋ยจงมอบดวงใจของลูกให้เราเถิด ก็คือเพื่อให้ใจเราเป็นบ่อเกิดที่ดี ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยความรัก ที่สามารถเติมความรักลงไปในกิจการหรือการกระทำ ลงไปในความคิด ลงไปในความปรารถนา หรือลงไปในคำพูดทั้งหมดของเรา ซึ่ง จะสามารถทำได้ทั้งหมดนี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีใจของพระเจ้า ดังคำภาวนาบทหนึ่งของนักบุญทางศาสนาคริสต์ชื่อท่านนักบุญคาทารีนาแห่งซีเอนาที่ภาวนาว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์โปรดสร้างดวงใจที่บริสุทธิ์ในตัวข้าพเจ้า จากบทภาวนานี้ ดังนั้นหน้าที่ของเราก็คือ รับการใส่หัวใจใหม่จากพระ แล้วนำไปใช้ให้เกิดผลในการดำเนินชีวิตของเรา ในทุกๆวัน เราคงอยากทราบว่าบ่อเกิดแห่งดวงใจ ของเรานั้นบริสุทธิ์แค่ไหน และมีอะไรเป็นเครื่องชี้วัด ครับพี่น้องท่านผู้ฟังเราสามารถทราบได้ก็โดยอาศัยการสังเกต สังเกตอะไร สังเกตปฏิกิริยาของเราต่อเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเราอย่างปัจจุบันทันด่วน โดยที่เราไม่ได้นึกฝัน ทันทีทันใด นั่นแหละให้เราสังเกตว่า ปฏิกิริยาของเราต่อเหตุการณ์นั้นๆเป็นอย่างไร เพื่อจะรู้ว่า คนคนหนึ่งมีจิตใจอย่างไร เราจะดูแค่การวางแผนของเขาเท่านั้นเนี่ยไม่พอ เพราะ การวางแผนนั้นไม่ได้แสดงว่าเขาเป็นคนเช่นไร เราจะรู้แต่เพียงว่าเขาคิดอย่างไรเท่านั้น เรารู้แค่ความคิดของเขา แต่ไม่รู้จักตัวตนทั้งครบของเขา ครั้นจะมองชีวิตปกติประจำวันของเขาเองก็ไม่สามารถวัดความบริสุทธิ์ของจิตใจเขาได้เช่นกัน การถือกฎระเบียบอย่างดี หากทำมาอย่างสม่ำเสมอก็อาจจะเป็นแค่ความเคยชิน เป็นนิสัย แต่ ไม่ได้ออกมาจากใจก็ได้ แต่ในยามที่คนคนหนึ่ง ถูกรบกวนในเวลาที่มีงานท่วมหัว กำลังยุ่ง กับหน้าที่การงานไม่ว่าง ปฏิกิริยา การกระทำการโต้ตอบของเขาต่อเหตุการณ์นั้นๆนั่นแหละที่ออกมาโดย ไม่ได้มีการตระเตรียมล่วงหน้านั่นแหละ ที่เผยท่าแท้ของเขาออกมา ตรงนั้นแหละ ที่เราสามารถทราบว่าหัวใจของเขาเป็นอย่างไร เป็นสิ่งที่ดี ที่เราควรตรวจสอบหัวใจของเราบ่อยๆในพระคัมภีร์มีตัวอย่างหนึ่งของชายผู้หนึ่ง ที่เพื่อน มาขอยืมขนมปัง ในยามค่ำคืน เขาโต้ตอบออกมาทันทีว่า อย่ามารบกวนฉันเลย เพราะฉันกำลังนอน ลูกๆก็หลับกันหมดแล้ว ปฏิกิริยา ตอบโต้ทันทีเหล่านี้ เผยให้เห็นจิตใจ ที่ไม่บริสุทธิ์ นั่นคือไม่มีจิตใจที่มีความรัก ต่อเพื่อนมนุษย์ ไม่เห็นใจ เขามีความจำเป็นเขาจึงบากหน้ามายามค่ำคืน แต่ทันทีทันใดอย่ามารบกวน ก็ได้เห็นถึงใจของเขา ดังที่พระเจ้า ทรงต้องการจากเรา พระเจ้าต้องการอะไรจากเรานั่นคือจงรักกันและกัน ช่วยเหลือกันและกัน นี่แหละ สิ่งที่พระเจ้าต้องการ ปฏิกิริยาโต้ตอบที่ออกมาทันควันนั่นแหละที่วัดใจ ของเราว่าบริสุทธิ์แค่ไหน และทำไมเราจึงต้องตรวจสอบหัวใจของเราอยู่บ่อยๆที่เราต้องตรวจสอบหัวใจ ก็เพื่อ จะได้รู้ว่าหัวใจของเรานั้นน่ะบริสุทธิ์มากน้อยเพียงใด ดูได้จากปฏิกิริยาของเราที่ออกมาอย่างเป็นธรรมชาตินั่นแหละ มันตรงกับที่ใจเป็น บริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์อันนั้นชัดเจน ในปัจจุบันเนี่ย มีการให้ความสำคัญต่อการเป็นบุคคล person หรือการเป็นตัวของตัวเอง แต่การเป็นตัวของตัวเอง หรือการเป็นบุคคล ที่ไม่เอาพระไม่เอาศาสนาไม่เอาธรรมะมาเกี่ยวข้องนั้นน่ะ เป็นเรื่องน่าสงสาร น้ำใจมนุษย์ จะให้เป็นน้ำใจที่ใสสะอาดนั้นน่ะยากมาก เพราะมันมีตัวแปรมากมันมีสิ่งเร้ามาก หากไม่ให้พระหรือธรรมะเข้ามาทำงาน หัวใจของเราก็ไม่มีภูมิไม่มีความเข้มแข็งเพียงพอคริสตชนผู้มีความเชื่อ ไม่ให้ความสำคัญและความภูมิใจในการเป็นตัวของตัวเองมากนัก แต่เป็นผู้ที่เข้าใจว่าศูนย์กลางแห่งชีวิตของตนไม่ใช่ตัวเองแต่เป็น พระ ที่มาเป็นศูนย์กลางนั้นต่างหาก มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ประทานใจบริสุทธิ์แก่มนุษย์ หากมนุษย์ยอมอนุญาตให้พระองค์เข้ามาทำงานในจิตใจ ดังที่ประกาศกเอเสเคียล ได้กล่าวถึงอยู่บ่อยๆว่า พระเจ้าตรัสว่าเรา จะเอาใจที่เป็นหินออกจากเจ้า และใส่ใจที่เป็นเนื้อเข้าไปแทน ประโยคนี้หมายถึงอะไร ใจที่เป็นเนื้อหมายถึงใจที่มีความอบอุ่น ใจที่มีความรักต่อคนอื่น ใจที่ปราศจากความเห็นแก่ตัว จากที่กล่าวมาเนี่ย จึงเห็นได้ว่าใจบริสุทธิ์ในมหาบุญญาลาภประการเนี่ยที่กล่าวถึง ไม่ใช่ใจ ที่ได้รับการล้างให้สะอาด พ้นจากความคิดที่ไม่ดีพ้นจากความปรารถนาที่ไม่ดี แต่เป็นใจใหม่ ของพระเจ้า ที่มาปกครองใจของเรามากกว่า ฉะนั้นจึงเป็นใจของพระเจ้าที่กลับกลายเป็นศูนย์กลางแห่งชีวิตของเรา และเพราะเหตุนี้ เราจึงเห็นว่าบำเหน็จรางวัล ที่ติดอยู่กับมหาบุญญาลาภประการนี้เป็นสิ่งที่น่าพิศวงมากทีเดียวก็คือ จะได้เห็นพระเจ้า ครับพี่น้อง ก็ขอต่อในสัปดาห์หน้านะครับว่า ผู้มีใจบริสุทธิ์ย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้เห็นพระเจ้า เขา จะได้เห็นพระเจ้าได้อย่างไรเรามาพูดคุยกันต่อในสัปดาห์หน้า ในสัปดาห์นี้ขออนุญาตที่จะใช้เวลาเพียงเท่านี้ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญ